มากันไวๆกับการรีวิว Stream Deck นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวที่ใครที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าทำในส่วนของพอดแคสต์ live ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์จากตัวนี้ได้แบบหลากหลายมากๆนะครับทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงมารีวิวตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีโปรลดราคานะครับผมซึ่งก็จะเป็นโปรตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 16 นะครับลดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณไปซื้อที่งาน Commart วันที่ 6 ถึง 9 นะครับผมจากราคา 5,490 บาทเขาจะเหลือ 3,490 บาทเพียงเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจเจ้าตัวนี้เนี่ยซื้อที่ Commart คุณจะได้ในส่วนของหมวกของ Elgato สีฟ้าแถมด้วยนะก็สามารถไปซื้อที่งานเพื่อรับของแถมได้แต่ว่าถ้าซื้อแบบShopee Lazada เนี่ยก็จะไม่ได้ของแถมแต่ว่าได้ส่วนลดเช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองไปดูกันกับ Stream Deck ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเหมาะกับคนที่ทำงานแบบจริงจังแบบ YouTube แบบผมก็ได้หรือว่าคนที่ทำ cast เกม live อะไรเงี้ยก็เหมาะทั้งหมดเลยกับตัวนี้นะครับ Stream Deck ทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ภายในกล่องจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมส่วนประกันเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นของ Ascenti นะก็จะมีประกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ detail ต่างๆของประกันเนี่ยสามารถไปถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายก็คือ Ascenti ได้เลยว่าประกันเป็นยังไงอะไรยังไงจะละเอียดกว่าที่ผมพูดตอนนี้นะครับผมให้ดูหน้ากล่องกันก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมี Stream Deck แล้วก็มีตัวเครื่องของเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ คำที่เขาเอาไว้โฆษณาต่างๆนะทีนี้ด้านหลัง ก็จะเป็นในส่วนของรูป Stream Deck ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับผมรองรับในส่วนของระบบปฏิบัติการอะไรบ้างกับแอปอะไรบ้างนะครับก็ถือว่ารองรับแอปที่เรียกว่าเอาไว้ทำงานในส่วนของความจริงจังกับสายแบบ streaming live ต่างๆแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตัว Elgato นี้เนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของ stand นะครับเขาก็จะเอาไว้ให้เราเอาไปตั้งตัว Elgato ของเราได้นะตรงนี้ก็เอาไปตั้งที่หน้าคอมได้เลยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้มีโลโก้ด้วยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสินค้าเลยนะครับก็คือจะเป็น Stream Deck ตัวนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของสายที่ไม่สามารถถอดได้นะตรงนี้เขาก็จะยึดติดมาเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสายแบบนี้เป็น USB A นะครับถ้าใครต้องการจะใช้กับ Mac ก็อาจจะต้องหาหัวแปลงกันสักนิดนึงเพื่อที่จะแปลงให้ใช้กับ Mac ได้นะครับทีนี้ไปดูการใช้งานกันเลยว่าเขาใช้งานกันบ้างโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Stream Deck แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าภายในแอปเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์นะตอนเสียบติดแล้วแล้วเรา setup มาแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับปุ่มไหนที่เราไม่ได้ setup เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้นะก็จะเป็นตามหน้าจอโปรแกรมเลยนะครับเวลาเราต้องการจะเพิ่มอะไรก็ทำได้ง่ายๆนะครับเช่นสมมติว่าผมจะadjust brightness อย่างเงี้ย ผมก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ มันก็จะเพิ่มมาเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เซตค่าไว้ มันก็จะไม่ถูกนำไปใช้นะครับมันก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ นี่ก็จะหายไปนะครับทีนี้เนี่ย ยกตัวอย่างผมจะขอยกตัวอย่างเป็นในส่วนของ ตัวแอป OBS แล้วกันนะครับ ซึ่งก็เราสามารถ set to ของแอปอื่นๆได้อีกนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแอปไหนมานะครับ เขาก็จะมีพวก Photoshop ด้วยอะไรด้วย เราก็สามารถตั้งเป็นคีย์ลัดอื่นๆได้นะครับ ก็สามารถโหลดได้จากตรงนี้ เขาก็จะมีหน้าปลั๊กอินอะไรต่างๆอยู่นะครับ แล้วก็โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ มีหลากหลายโปรแกรมด้วยกันนะ ก็ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองตั้งก็คือจะมี OBS นะครับ ตอนที่ว่าเวลาเรากดตรงนี้เนี่ย อย่างนี้ผมตั้งไว้เป็นว่าเอาไว้ stream นะครับ เราก็กดปุ๊บเข้าไป ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีการเป็นแบบเปลี่ยนเป็น Start Stream ทันทีเห็นไหมแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ตั้ง stream ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไป stream จริงนะครับ ก็เวลาพอเรากดปุ๊บตรงหน้าต่างเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทันทีอ่ะอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นปุ่มนี้ผมจะตั้งไว้เป็นในส่วนของ Record Pause หรือว่าเป็นโปรไฟล์เป็น scene อ่ะสมมติว่าเป็น scene อย่างเงี้ยผมกดอันนี้ใช่ไหมเป็น scene นะอันนี้ ผมก็กดปุ๊บ เดี๋ยวนะพวกนะอ่ะผมกดปุ๊บ เขาก็จะเปลี่ยน scene ได้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้เขาก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราควรจะต้องตั้ง scene ไว้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนเป็น cover แล้วก็ผมเลือก scene อีกอันนึงเป็นสมมุติว่าเป็น scene สมมติว่าเป็น scene นี้เดี๋ยว อันนี้เป็น scene อันนี้เป็น scene ที่ชื่อว่า live อ่ะ สมมุติว่าพอเวลาผมตั้งอย่างนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเวลาเรากดเนี่ย live stream อ่ะเนี่ย cover เห็นนะ stream live stream cover live cover คือมันง่ายมากเวลาที่เราจะสลับ scene แบบ สมมติว่าเราขึ้นภาพปกก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็น ของเราเองอย่างเงี้ยที่เป็นแบบในส่วนของ การเห็นหน้าเราแล้ว แล้วก็ค่อยกด live อย่างเงี้ยเห็นนะ มันก็จะเปลี่ยนสัมพันธ์กันแบบ real time เลยนะ คือกดปุ๊บกดปุ๊บมาเลยอ่ะ อันนี้คือดีมากนะครับ ในส่วนของคนทำงานอ่ะ ดูตรงนี้จะรู้เลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของ part ที่เป็นแบบสมมติผมตั้งหน้าเว็บไว้ ผมอยากขึ้นเว็บผมไวๆนะครับ หรือว่าเป็น transition อันนี้ก็ต้องเป็น Studio Mode นะ ก็จะมีเป็นแบบว่าผมกด Studio Mode ปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้เขาก็จะอนุมัติแหละ เราสามารถที่จะกดแบบนี้ สลับได้ สมมติว่าเราแก้อะไรเสร็จปุ๊บเราก็กด1ทีมันก็จะสลับให้เลยนะครับผม ซึ่งก็อันนี้ภาพผมลบไปเยอะพอสมควรแหละ ก็เลยแบบน้อยหน่อยนะ เนี่ย ซึ่งเขาจะสัมพันธ์กันนะ กด1ทีเปลี่ยน กด1ทีเปลี่ยน คือมันจะทำงานร่วมกันแบบนี้แบบเรียลไทม์มากๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีในระดับที่น่าพอใจมากๆเลยสำหรับคนทำงานเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยก็คืออยากได้แน่นอนครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ผมตั้งไว้เป็นเว็บเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะพอผมกดเว็บปุ๊บ เนี่ยเขาจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้ผมทันที ซึ่งอันนี้ผมตั้งผิด <laughs> ผมไปพิมพ์คำว่า con นะ ซึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันสมมติว่ากดนี่อีกทีนึงก็เปิดอีกแท็บนึงขึ้นมา อันนี้ถูกละเห็นนะ อันนี้ถูกละ ก็จะเป็นเข้าช่องผมทันทีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละ วิธีการใช้งานมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ เนี่ยสมมติว่าผมเปลี่ยนอยู่หลังบ้านอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันไม่เปลี่ยนนะ คือมันก็เปลี่ยนนะ ตอนเนี้ย เห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือเวลาที่เราใช้เนี่ย เราจะสะดวกมากกับตรงนี้นะ ผมบอกได้เลยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในส่วนของ Stream Deck นะครับ เราสามารถตั้งได้อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Twitch หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Voice Mod นะครับผมอื่นๆอีกมากมายเราก็สามารถไปตั้งได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้งานยังไงนะครับผม Multi Action เนี่ยเราก็สามารถตั้งได้อีกว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับ หรือว่า Play Audio เนี่ยสมมติว่าเราต้องการจะ Play Audio เราก็สามารถที่จะ เลือกเสียงไว้ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์เพลงมานะครับ อาจจะเป็นพวกเอฟเฟกก็ได้แบบตึงโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราก็สามารถไปตั้งอย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของการใช้งาน Stream Deck นะ ถ้าสมมติว่าเราใส่เต็มๆจะเป็นยังไง อ่ะ ลองไปดู จะเห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ยเขาจะขึ้นแบบเรียลไทม์มากๆนะ แล้วเราก็สามารถไปตั้งแบบในส่วนของไอคอนได้อีกนะครับ นี่เห็นไหมครบแล้ว แล้วก็ถ้าเราตั้งในส่วนของไอคอนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราก็เลือกไอคอนได้นะครับผมว่าเราต้องการจะให้มันเป็นรูปอะไร เช่นสมมติว่าเสียง 1 เสียง 2 เสียง 3 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตั้งเพิ่มลดเสียง หรือว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเลือกไอคอนจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าไอคอนเราไม่พอ อย่างนี้ผมโหลด Photoshop มาใช้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอ่ะ อันนี้จะเป็น ใช้วิธีการ fade นะ อันนี้เป็น fill นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถตั้งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอคอนที่สามารถเปลี่ยนได้ทุกช่อง เพียงแค่เราต้องเอามาลงเท่านั้นเองนะ โดยรวม Stream Deck ใช้งานแบบนี้นะครับ ก็คิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้ผมเตอร์กับ TechLifeNow ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ